สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวสินค้า OTOP ของพรรคพวกนะตู่เรา นะครับฮะเป็นครีมสมุนไพรภูไพทองทำได้ว่านางคำขมิ้นชัน ก่อนจะทำก็มาปรึกษาก่อน ว่า ทำยาหม่องเนี่ยทาไปขึ้นรถก็เหม็นเนาะอันนี้ก็ไม่ทำแบบไม่เหม็นแล้วก็ไม่แสบไม่ร้อน ก็สรรพคุณก็แก้ผื่นคันบนผิวหนังเนี่ย ผื่นแพ้ลมพิษแผลฟกช้ำฝีหนองเชื้อราสะเก็ดเงิน คันศีรษะน้ำกัดเท้า แมลงสัตว์กัดต่อยปวดบวมนะฮะอันนี้ทาได้ นะเขาเน้นสมุนไพรตัวนี้แล้วเขาตั้งใจทำก็เลยมาช่วยเขาทีนี้ว่ามันเป็นของโอท็อปเราจะมาเอากำไรอะไรมันก็ไม่ค่อยจะได้หรอกนะมันก็มาไกลต่างจังหวัด ก็ธรรมดา2 ขวดนี้จะให้ขาย300แล้วก็คนซื้อออกเอง ผมก็คิดตะละตะว่าแรงเทพไม่มีค่าใช้จ่ายอะไร ท่านผู้ชมไม่ต้องออกค่า ส่ง แต่ต้องเหลือ คู่ละจาก300ให้เหลือคู่ละ279ค่าส่งเจ้าของต้องออก ตามนโยบายพวกเราค่าส่งเจ้าของต้องออกนะฮะก็ลดไปได้ 70-80 บาทนะครับนะจาก350ก็เหลือ279 บาท คู่หนึ่งนะฮะเอาไปแบ่งปันกันนะฮะ พวกคันอะไรเนี่ยใส่รองเท้าคันผื่นคันแล้วก็ซอกขาซอกแขนอะไรก็โอเคครับตามที่บอกนี้นะ ก็ 0898147474 นะข้างล่างก็ขอฝากข้อความมาจะเอาก็เดี๋ยวติดต่อให้นี่ก็ไปดูตัวอย่าง นะครับนะฮะ ส่วนกาแฟน้านง ก็ติดต่อได้ลูกอมกาแฟน้านงคอฟฟี่หอมเข้มอร่อยแล้วก็น้ำผึ้ง อันนี้สุดยอดวันนี้ขายดีมากนะผึ้งเมื่อกี้มาส่งอีก2ลังนะ โอเคครับขอบคุณมากครับจากดักแด้เชิญยิ้มครับนะอยู่ว่างๆก็หาอะไรทำแล้วมันก็เพลินดี ก็พื้นๆไม่ต้องเสียค่าจ้างไม่ต้องเสียค่าเต็นท์ไม่ต้องเสียค่าไฟ นี่ครับมีดนตรีฟังเลย